สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่120เกิดเรื่องแล้ว ช่างเถอะตอนนี้ซ่งสือชูไม่อยากจะพูดอะไรแล้ว พรุ่งนี้ข้าจะไปที่ร้านกับท่านไปดูปัญหาที่กำลังเจอตอนนี้ ได้สิไปพร้อมกัน เฉินฮูหยินพูดจบก็เห็นซ่งสือชูเดินไปทางห้องครัว ทันใดนั้นเฉินฮูหยินก็คิดขึ้นมาว่าซ่งสือชูนั้นทำการค้าเก่งกว่านางเยอะ อย่างเช่นเรื่องขนมเค้กก่อนเลย นอกจากที่ถูกผู้อื่นฟ้องร้องแล้วเรื่องอื่นก็จัดการได้อย่างราบรื่น น้ำเชื่อมหรือน้ำหวานอะไรนั่นในตอนแรกก็ทำออกมาขายคู่กับขนมเค้ก แต่ตอนนี้กลายเป็นของขึ้นชื่อของเมืองถงไปแล้ว ถึงขนาดที่ว่ามีคนจากเมืองอื่นมาถึงที่นี่เพื่อซื้อน้ำเชื่อม ถึงแม้ว่าจะดื่มน้ำเชื่อมข้างในหมดแล้ว ก็ยังสามารถเอากระบอกไม้ไผ่กลับไปเป็นที่ระลึกได้อีกด้วย เป็นเพราะขนมเค้กทำให้ช่วงนี้เมืองถงมีพ่อค้าต่างถิ่นมาเยี่ยมเยียนไม่น้อย แม้กระทั่งมีพ่อค้าบางคนเอาขนมเค้กไปทำขายที่เมืองอื่น เมื่อคิดถึงเรื่องพวกนี้เฉินฮูหยินก็รีบพูดกับซ่งสือชูว่า น้องสาวขนมเค้กกับขนมพิซซ่าที่เจ้าทำออกมาใหม่อร่อยดีนะ แต่คนในเมืองถงที่มีเงินมากพอที่จะซื้อนั้นมีอยู่แค่กลุ่มเดียว เพราะนโยบายจำกัดการซื้อแปลกๆนั่นของเจ้าทุกๆเช้าต้องมีคนมาต่อแถวซื้อ กิจการดีแน่นอนแต่เงินที่หาได้ก็มีอย่างจำกัด เป็นอย่างไรคิดอยากจะไปเปิดสาขาใหม่ที่อื่นหรือไม่ เปิดสาขาหรือ จะเปิดตอนนี้เลยหรือ แรกเริ่มซ่งซือชูเองก็มีความคิดเช่นนี้แต่การเปิดสาขานั้นจะรีบร้อนไม่ได้ ใช่สิเจ้าไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก ระยะนี้ก็ยุ่งอยู่กับการสร้างเรือนเพาะชำกับเรื่องสร้างถนนเจ้าอาจไม่ค่อยเข้าใจ แต่ยามนี้มีคนเอากิจการขนมเค้กเนื้อนิ่มไปขายที่เมืองจีหนานแล้ว ก็เร็วอยู่นะเปิดสาขาก็ดีแต่ว่าต้องรอหลังฤดูใบไม้ผลิก่อนซ่งสือชูเอ่ยขึ้นมาในใจก็เริ่มคิดว่าจะจ้างหรือซื้อบ่าวรับใช้สักหลายๆคน แล้วส่งพวกเขาไปอยู่ที่ร้านเค้กในเมืองอำเภอ และเรียนรู้วิธีการทำเค้กที่อร่อยและมีคุณภาพกับซูหวังซื่อ หลังปีใหม่ฝีมือของพวกเขาน่าจะได้พอประมาณ และยังสามารถส่งคนไปที่เมืองหลวงหัวเมืองของเมืองต่างๆถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะทำให้นางมีรายได้ที่เข้ามาในแต่ละเดือนเพิ่มขึ้นอีก แต่ว่าไม่ว่าจะทำการค้าอะไรช่วงแรกก็ย่อมต้องมีปัญหาทั้งนั้น หากส่งคนไปก็ต้องมั่นใจว่าคนคนนั้นมีความสามารถในการจัดการและแก้ไขปัญหาได้ ไม่ว่าจะไปเปิดร้านเค้กที่ใดเขาต้องตามไปดูแลจัดการที่นั่น ขณะที่ซ่งสือชูกำลังคิดถึงเรื่องเหล่านี้ นางก็หยิบกระเทียมออกมา2-3กลีบจากตู้ไม้ที่อยู่ข้างเตาแล้วส่งให้หยินผิง เอาไปล้างหน่อย จากนั้นนางก็มองไปที่เฉินฮูหยิน เที่ยงนี้จะทานอาหารที่นี่หรือไม่ข้าตั้งใจว่าจะทำจ๋าเจี้ยงเมี่ยน จ๋าเจี้ยงเมี่ยนหรือ เฉินฮูหยินทำสีหน้าประหลาดใจเมี่ยนอะไรกันนางไม่เคยกินมาก่อน แต่ไม่ว่าอย่างไรหากซ่งสือชูเป็นคนทำเอง รสชาติจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนางไม่ได้โง่และนางก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ด้วย ตั้งแต่มาอยู่ที่เรือนตระกูลซ่งผิวพรรณของนางก็ดีขึ้นเรื่อยๆรูปร่างก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นกินอาหารที่ที่เรือนตระกูลซ่งทำกลางคืนยามนอนก็หลับสนิทดียิ่งไม่ฝันร้ายหรือโดนผีอำใดๆเช่นนั้นข้าคงต้องลองชิมดูสักหน่อยแล้วมีอะไรให้ข้าช่วยหรือไม่ จุดไฟแล้วกันเจ้ากะ ตอนนี้ซ่งสือชูไม่มีความเกรงกลัวใดๆต่อเฉินฮูหยิน หากเป็นผู้อื่นใครจะกล้าใช้ภรรยานายอำเภอจุดไฟกัน แต่ซ่งสือชูนั้นกล้า เฉินฮูหยินเองก็ไม่ได้ถือสา นางนั่งลงบนเก้าอี้สี่ขาและเริ่มจุดไฟด้วยหินไฟ หยินผิงที่เพิ่งล้างกระเทียมเสร็จกลับมาเห็นเข้าก็ตกใจ เหตุใดนี่ จะให้ฮูหยินนายอำเภอมาจุดไฟได้อย่างไรเหตุใดทำอะไรเลอะเลือนเพียงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรให้เจ้าทำแล้วไปพักผ่อนเถอะ เมื่อเห็นหยินผิงตกใจชะงักค้างจนพูดอะไรไม่ออกซ่งสือชูจึงเอ่ยปากไล่หยินผิงที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวให้ออกไป น้ำจิ้มซีอิ๊วสำหรับจ๋าเจี้ยงเมี่ยนนั้นนางเอามาจากย่าหนิงที่หมู่บ้านถัง กระเทียมนางปลูกเองซ้ำนางยังแอบรดน้ำศักดิ์สิทธิ์ลงไปด้วย หูหลัวปัวอยู่ในพื้นน้ำแข็งแค่ขุดขึ้นมาก็กินได้แล้ว ส่วนถั่วงอกก็เอามาจากบ้านของซ่งรุ่ยเสียง ส่วนแตงกวานั้นมีปลูกอยู่ในมิติเท่านั้นซ่งสือชูไม่กล้าไปหยิบมา นางเหลือบมองเฉินฮูหยิน เรือนเพาะชำของท่านมีแตงกวาหรือไม่ แตงกวาหรือรอเดี๋ยวนะ เฉินฮูหยินเดินออกไปหาแม่นมเติ้ง และเอ่ยถามแม่นมเติ้งให้มั่นใจว่าที่เรือนเพาะชำของบ้านตนนั้นมีแตงกวาหรือไม่ จากนั้นก็ให้แม่นมเติ้งส่งสาวใช้กลับไปเอามา ดังนั้น ก่อนยามเที่ยงซ่งสือชูก็ทำจ๋าเจี้ยงเมี่ยนสูตรปักกิ่งรสชาติที่คุ้นเคยออกมาจนเสร็จ แน่นอนว่ามีแขกประจำอยู่ที่บ้านฉะนั้นนางจะทำแค่เมี่ยนต้อนรับแขกอย่างเดียวไม่ได้ นางเชือดไก่มาหนึ่งตัวแล้วนำไปตุ๋นบนเตา ไม่นานนักกลิ่นหอมก็ลอยโชยออกมาอย่างรวดเร็ว ยามเที่ยงตรง หนานเฉินถือชามใบใหญ่ไปที่ห้องอาหารครั้นเห็นเฉินฮูหยินที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับซ่งสือชูเข้า เขาก็ชะงักงันแล้วถือชามใหญ่เดินออกไป ที่เรือนมีแขกมาเยือนเขาไม่สะดวกที่จะร่วมรับประทานอาหารด้วย ซ่งสือชูเหลือบมองแต่ก็ไม่ได้สนใจและยังคงกินเส้นในชามของตัวเองต่อไป รสชาติใช้ได้ต่อไปจะให้เฉียนเหล่าโค่เปลี่ยนรายการอาหารขึ้นชื่อแล้ว ซ่งสือชูวางชามเปล่าของตัวเองลงแล้วเริ่มครุ่นคิด ก่อนหน้านี้เป็นเพราะเห็ดหมี ทำให้เฉียนเหล่าโค่ไม่กล้าทำเนื้อผัดเห็ดหมีที่เป็นอาหารขึ้นชื่อมาจนถึงทุกวันนี้ จึงมีเพียงบะหมี่ตัดกับแป้งกวนเท่านั้น ทำให้กิจการของเขาซบเซาลงไปมาก ถ้าหากเพิ่มจ๋าเจี้ยงเมี่ยนเข้าไปอาจจะทำให้กิจการของเขาฟื้นตัวขึ้นมา บางทีหลายร้อยปีต่อมาจ๋าเจี้ยงเมี่ยนอาจจะไม่ใช่ของขึ้นชื่อของปักกิ่ง แต่เป็นจ๋าเจี้ยงเมี่ยนเมืองถงก็เป็นได้ พอฟังแล้วก็ชวนให้รู้สึกดีนัก หากมีพริกมากพอแล้วก็ทำน้ำแกงหม่าล่าเพิ่มได้อีกอย่าง หม่าล่าทั้งเป็นสิ่งที่มีต้นทุนต่ำมากและเป็นการค้าที่สามารถทำเงินได้ ส่วนเฉินฮูหยินนั้นครั้นได้ยินก็ยิ้มจนตาหยี นางคบหาผูกมิตรไมตรีคนไม่ผิดจริงๆ การช่วยกันหาเงินเป็นผู้นำให้นางเช่นนี้ช่างดีจริงๆ ไม่ใช่คบหากับคนที่มีแต่ร่วมทุกข์แต่ไม่เคยร่วมสุข คบหากับคนเช่นนั้นอย่างไรก็ไปกับนางไม่รอด เฉินฮูหยินนับถือในตัวซ่งสือชูขณะเดียวกันซ่งสือชูก็นับถือในตัวเฉินฮูหยินมากเช่นกัน ฮูหยินในอำเภอที่สามารถผันตัวเองมาทำการค้า นางไม่ยึดติดกับฐานะของฮูหยินขุนนาง อีกทั้งยังนั่งจุดไฟอยู่หน้าเตาคนเช่นนี้มีไม่มากนัก ทั้งสองมองหน้ากันแล้วยิ้ม แย่แล้วแย่แล้วเกิดเรื่องขึ้นแล้วนางหนูสามอยู่หรือไม่ ทันใดนั้นก็มีเสียงของหนิวซื่อดังมาจากข้างนอก เมื่อเฉินฮูหยินได้ยินเสียงนั้นตะเกียบในมือของนางก็เกือบจะร่วงลงพื้น ซ่งสือชูเดินออกไปเห็นหนิวซื่อกำลังโดนสุนัขสองตัววิ่งไล่อยู่ในลานเรือน นางโบกมือแล้วตะโกนดุสุนัขทั้งสองตัวจึงมุดกลับเข้าไปในคอกอย่างเชื่อฟัง เฉินฮูหยินเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกอิจฉากับเรื่องการเลี้ยงสุนัขของซ่งสือชู นางเองก็อยากเลี้ยงมานานแล้วเช่นกันสุนัขตัวไม่ใหญ่ แต่ฉลาดและฟังภาษาคนรู้เรื่อง นางอยากจะเลี้ยงให้ได้เช่นนี้บ้าง นอกจากนี้ยังช่วยคลายเบื่อได้อีกด้วย เสียดายนางเลี้ยงไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเหตุใดถึงได้ตื่นตระหนกเพียงนี้นัก ซ่งสือชูเอ่ยถาม หนิวซื่อสูดลมหายใจเข้าลึกๆคือหวังหลินน้องชายของสามีข้าตกลงไปในน้ำเพิ่งพาขึ้นมาได้แต่ว่าหายใจเข้าน้อยหายใจออกมาก อะไรนะเขาอยู่ที่ใด ซ่งสือชูอุทานอย่างตกใจและลุกขึ้นยืนทันที นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตคนนางจึงอดไม่ได้ที่จะตกใจ ริมแม่น้ำยังอยู่ที่ริมแม่น้ำ ริมแม่น้ำอยู่ใกล้กับเรือนของซ่งสือชู ซ่งสือชูยืนขึ้นแล้วรีบวิ่งออกไปวิชาตัวเบาที่นางเรียนมามีประโยชน์ก็ตอนนี้ นางไปถึงริมแม่น้ำภายในเวลาไม่ถึง30 วินาที ความเร็วนั้นรวดเร็วมากจนหนิวซื่อและเฉินฮูหยินตกใจจนตาแทบจะถลนออกมาจากเบ้า หลังจากหนิวซื่อหายใจเป็นปกติก็รีบเดินไปที่ริมแม่น้ำกับเฉินฮูหยินทันที แต่ว่าเฉินฮูหยินนั้นรอบคอบมากกว่าหนิวซื่อ นางขอเสื้อผ้าผู้ชายจากหนานเฉินแล้วเอาไปที่ริมแม่น้ำด้วย ซ่งสือชูเดินผ่านฝูงชนแล้วเดินไปที่ฝั่งโขดหิน ในยามนี้ใบหน้าของหวังหลินเปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำ เขากำลังนอนหลับตาอยู่บนก้อนหินข้างๆมีหวังต้าเหลียงที่ร้องไห้จนตาบวมแดงไปหมด สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่121ยอดภูเขาน้ำแข็ง ซ่งสือชูผลักหวังต้าเหลียงออกไป ฉีกเสื้อผ้าฝ้ายที่ขาดรุ่งริ่งของหวังต้าเหลียงที่อยู่บนตัวหวังหลินออก และในขณะเดียวกันก็ฉีกเสื้อผ้าที่เปียกชื้นและเย็นฉ่ำบนร่างของหวังหลินออก นางเอื้อมมือไปกดลงบนหน้าอกของหวังหลินเพื่อปั๊มหัวใจ หลังจากที่น้ำเย็นในท้องของเขาถูกพ่นออกมา อาการของหวังหลินก็ยังไม่ดีขึ้นเดิมอากาศก็หนาวอยู่แล้ว ยังต้องมานอนตัวแข็งอยู่ด้านนอกถึงแม้ว่าจะถอดเสื้อที่เปียกออกไปแล้ว แต่ว่ากางเกงผ้าฝ้ายก็ยังเปียกชื้นอยู่ ลมหนาวพัดมาทำให้เกิดชั้นน้ำแข็งบนกางเกงผ้าฝ้ายที่เปียกชื้น น้องสาวเสื้อผ้า เฉินฮูหยินโยนเสื้อผ้าของหนานเฉินให้ซ่งสือชู ซ่งสือชูหยิบเข็มเงินฝังลงไปทั่วร่างหวังหลิน ชาวบ้านตกใจเมื่อเห็นสิ่งที่ซ่งสือชูทำ เมื่อครู่ตอนที่ซ่งสือชูฉีกเสื้อผ้าของหวังหลินก็ทำให้พวกเขาตกใจไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนนี้ยังแทงเข็มอีก หรือว่านางจะมีฝีมือรักษาโรคนางหนูสามอย่าทำอะไรส่งเดชนะนี่เป็นชีวิตคนเชียวนะ ข้ารู้น่า ขณะที่ซ่งสือชูพูดนางก็ฝังเข็มลงไปบนร่างกายของหวังหลิน จากนั้นภายในเวลาไม่ถึง30วินาทีเข็มทั้งหมดบนร่างของหวังหลินก็ถูกถอนออก นางเหลือบมองหวังต้าเหลียง รีบเช็ดตัวให้เขาแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ ตรงนี้พื้นมีแต่น้ำแข็งหากไม่รีบทำให้ร่างกายอบอุ่นต่อให้ไม่ตกลงไปในน้ำก็แข็งตายอยู่ดี ได้ หวังต้าเหลียงพยักหน้าอย่างรวดเร็ว เขาใช้แขนเสื้อตัวเองเช็ดตัวของหวังหลินจนแห้ง แล้วนำชุดที่เฉินฮูหยินนำมาเปลี่ยนให้กับหวังหลิน หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเขาก็อุ้มหวังหลินกลับไปที่บ้านของตัวเอง ซ่งซือชูกับเฉินฮูหยินตามหลังหวังต้าเหลียงไป หนิวซื่อเดินเข้าไปหาซ่งสือชูอย่างเงียบๆนางหนูสามเจ้าว่าหวังหลินจะรอดหรือไม่หน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีม่วงเพียงนั้นแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของสวรรค์แล้วล่ะ คนคนหนึ่งจะตกลงไปในแม่น้ำทั้งๆที่อากาศหนาวเพียงนี้ได้อย่างไร แม้ว่าเขาจะไม่ฉลาดแต่เขาก็ไม่ได้รนหาที่ตายเองแน่ใช่หรือไม่ ซ่งสือชูมองไปยังหนิวซื่ออย่างต้องการคำอธิบาย แต่ทว่าหนิวซื่อกลับตะกุกตะกักดูลังเล เมื่อสบสายตาของซ่งสือชูนางก็ค่อยๆเอ่ยออกมา เมื่อตอนเที่ยงข้าสั่งให้หวังหลินไปเรียกเสี่ยวหนิวกลับมากินข้าวที่บ้าน พอหวังหลินออกไปก็ไม่กลับมาข้าก็เลยออกมาดู พอเดินผ่านริมแม่น้ำเห็นหวังหลินกำลังดำผุดดำว่าย นางก็จึงรีบไปเรียกคนมาช่วยเขาขึ้นมาพอพูดมาถึงตรงนี้หนิวซื่อก็รู้สึกโทษตัวเอง เหตุใดนางไม่ไปเรียกบุตรชายกลับมากินข้าวที่บ้านเอง หากสามีของนางรู้เข้าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก เป็นความผิดของข้าเองทั้งหมดล้วนเป็นความผิดของข้าหากข้าหนิวซื่อยังคงตำหนิตัวเองไม่เลิก จู่ๆซ่งสือชูก็นึกถึงเสียงหลินเสาที่นางเคยเห็นในหนังสือตอนที่ยังเรียนอยู่ในชาติที่แล้ว ชีวิตของเสียงหลินเสานั้นสามารถอธิบายได้ด้วยคำคำเดียวคือคำว่า โชคร้าย แต่การเอาแต่โทษตัวเองก็สามารถฆ่าคนได้ หากในหมู่บ้านเข้าซานมีคนอย่างเสียงหลินเสาอีกคนหนึ่ง คิดคิดดูแล้วก็ค่อนข้างน่าหวาดกลัว อย่างไรก็ต้องช่วยชีวิตของหวังหลินกลับมาให้ได้ เพียงแต่ไม่มีอุปกรณ์อย่างในยุคหลังน่าสิ เมื่อมาถึงบ้านตระกูลหวังซ่งสือชูก็จับข้อมือของหวังหลินและสังเกตเห็นว่าชีพจรของเขายังคงเต้นอยู่ เจ้าหมอนี่เหมือนเป็นพระเอกในนิยายของผู้ชายเลย ตอนขึ้นไปบนเขาเจอสัตว์ร้ายหิวโหยก็ไม่ตาย สมองกระแทกกลายเป็นคนปัญญาอ่อน ตอนนี้ตกลงไปในน้ำแต่หัวใจก็ยังเต้นขนาดนี้ มหัศจรรย์จริงๆ ไปเทน้ำเกลือมาหนึ่งชาม ตอนที่อยู่ริมแม่น้ำซ่งสือชูฝังเข็มให้หวังหลินทำให้เขามีชีวิตต่อได้อีกครู่หนึ่ง การฝังเข็มกระตุ้นหัวใจทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น อาการของหวังหลินยามนี้หลังจากฝังเข็มไปไม่กี่เข็มก็แปรเปลี่ยนไปทันที เจ้าหมอนี่เหมาะสำหรับเป็นหนูทดลองยาเหมือนกับพ่อไม้ถังที่หมู่บ้านตระกูลถังเลย น่าเสียดายที่นางไม่ใช่นักวิจัยสภาพการเปลี่ยนแปลง และนางก็ไม่ได้สนใจวิจัยเรื่องพวกนี้นางส่ายหน้าในใจ จากนั้นเมื่อเห็นหนิวซื่อถือชามเล็กๆมา ซ่งสือชูก็รับชามมาแล้วแอบหยดน้ำศักดิ์สิทธิ์ลงไปตอนที่เฉินฮูหยินและหนิวซื่อไม่เห็น นางเปิดปากของหวังหลินแล้วกรอกน้ำศักดิ์สิทธิ์ลงไป น้ำศักดิ์สิทธิ์ไหลเข้าสู่ลำคอของหวังหลินไม่นานใบหน้าที่ม่วงคล้ำก็จางหายไป เมื่อเห็นหวังหลินอาการดีขึ้นหนิวซื่อก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก หากมีอะไรเกิดขึ้นกับหวังหลินจริงๆนางกับหวังต้าเหลียงคงใช้ชีวิตต่อไปไม่ได้ บางครั้งหนิวซื่อก็แอบสงสัยว่าหวังต้าเหลียงนั้นใส่ใจหวังหลินหรือว่าใส่ใจภรรยาอย่างนางมากกว่ากัน แต่คำตอบคือนางไม่กล้าสืบสาวราวเรื่องหรอก หวังต้าเหลียงเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดินเข้ามาจากด้านนอก เมื่อเห็นหวังหลินที่นอนอยู่บนเตียงพ้นขีดอันตรายแล้ว เขาก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆและตบหน้าอกตัวเองหลายครั้ง นางหนูส่งขอบใจเจ้ามากนะหากไม่ใช่เพราะเจ้าน้องชายของข้าคง ไม่ต้องเกรงใจเจ้ากะ ซ่งสือชูโบกมือพวกนางเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันมีอะไรก็ต้องย่อมช่วยเหลือกันอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้หนิวซื่อก็เคยช่วยนางไว้ถึงแม้ว่าจะช่วยเพราะถูกข่มขู่ก็ตาม หวังต้าเหลียงเอื้อมมือออกไปสะกิดแขนของหนิวซื่อ หนิวซื่อเดินออกไปด้วยความขัดใจพอเดินกลับมาภายในมือก็ถือถุงเงินมาด้วย นางหยิบเงินออกมา2 ตำลึงแล้ววางลงบนมือของซ่งสือชู พวกเรามีเงินไม่มาก แต่ว่าจะให้นางช่วยเปล่าๆก็ไม่ได้ หากไปเรียกหมอในเมืองมารักษาคงต้องจ่ายแพงกว่านี้เป็นแน่ อีกอย่างก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเขาให้รอดหรือไม่ด้วย ใช่นางหนูสามรับเงินไปเถิดนะ หวังต้าเหลียงเอ่ยเสริม ดวงตาที่ยิ้มแย้มของเฉินฮูหยินจับจ้องไปที่ซ่งสือชูยามนี้นางไม่มีทางปฏิเสธได้แน่ ซ่งสือชูทำอะไรไม่ถูก นางรับเงินพร้อมกับกล่าวว่า ต่อไปต้องระวังให้ดีๆเล่า หวังต้าเหลียงพยักหน้าติดๆกันหลายครั้ง ใบหน้าของหนิวซื่อเองก็เหมือนจะเข็ดหลาบแล้ว คราวนี้นางจำเป็นบทเรียนจริงๆซ่งสือชูเฝ้าอยู่ที่เรือนตระกูลหวังตลอดช่วงบ่าย เมื่อมั่นใจแล้วว่าหวังหลินพ้นอันตรายแล้วจึงกลับมาพร้อมกับเฉินฮูหยิน พอกลับมาที่เรือนตระกูลซ่งเฉินฮูหยินก็หันมามองซ่งสือชู คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะมีความสามารถมากเพียงนี้ ตอนแรกข้าคิดว่าตัวเองรู้จักเจ้ามากพอแล้วแต่ยามนี้ดูแล้วเหมือนเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ถ้าเช่นนั้นท่านอย่ามาตกหลุมรักข้านะ ซ่งสือชูเลิกคิ้ว เฉินฮูหยินถึงกับจนคำพูดหากเป็นนางนางย่อมไม่กล้าพูดอะไรเช่นนี้ออกมาเป็นแน่ อ้อจริงสิ ข้าว่าหวังหลินไม่น่าจะกระโดดลงไปในน้ำเองนะ เมื่อครู่ข้าไปดูที่ริมแม่น้ำเก็บอะไรบางอย่างมาได้ ในมือของเฉินฮูหยินถือถุงหอมอยู่ ซ่งสือชูหยิบไปแล้วเพ่งพินิจมองดู กลิ่นหอมสุภาพงานปักละเอียดอ่อน อีกทั้งยังมีดอกบัวปักอยู่ด้านบน สีที่ใช้ก็เป็นสีอ่อนต้องเป็นหญิงสาวที่ยังไม่แต่งงานเป็นคนปัก ตอนที่นางพูดภายในหัวของนางก็นึกภาพคนที่นางเห็นที่ริมแม่น้ำ นอกจากพวกบุรุษกลุ่มนั้นแล้วก็มีแต่พวกป้าป้า คนพวกนั้นไม่มีทางใช้ถุงหอมเช่นนี้แน่นอน เจ้าของถุงหอมมาที่ริมแม่น้ำหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเหตุใดถึงจากไป ก็จริง ถึงแม้ว่าหวังหลินจะสติไม่ดีแต่ว่าเขาก็ยังมีทักษะการเอาตัวรอด อย่างน้อยเขาก็รู้ว่ามูลวัวกินไม่ได้เวลาออกจากบ้านต้องสวมเสื้อผ้า คนเช่นนี้จะกระโดดลงไปเองได้อย่างไร ซ่งสือชูกล่าวพร้อมกับสบสายตากับเฉินฮูหยิน สายตาของอีกฝ่ายแสดงออกว่าคิดเหมือนนางเช่นกัน ไม่รู้ว่านายอำเภอชีสติปัญญาเป็นอย่างไร แต่ว่าสายตาของเขาเฉียบแหลมนัก ถึงได้แต่งงานกับท่านไม่รู้ว่าชาติที่แล้วทำบุญมาเท่าไหร่ ซ่งสือชูกล่าวชม เฉินฮูหยินส่ายหน้าเล็กน้อย จะเป็นอย่างไรล่ะก็ถูกขังอยู่เรือนในเช่นเดิม ข้ายังถือว่าโชคดีแล้ว ที่สามารถหาโอกาสให้ตัวเองได้ออกมาทำอย่างอื่น หากเป็นผู้อื่นคิดจะออกมาข้างนอกเช่นนี้คงยาก ครั้นพูดจบทั้งสองก็เงียบไปพร้อมกัน